ที่มันเรียกว่าลอดช่องเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้ว
เพียงหลวงปู่รอดศิษย์หลวงปู่ก็ต้องรอดธรรมะดีแทงตลอดคือคิดดีปฏิบัติดี
นะครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ TEJTALKS กันอีกแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับรู้ไหมว่าลอดช่องมาจากไหนมีที่มาจากอะไรเดี๋ยวมาฟังประวัติที่มาของลอดช่องจากคลิปนี้กันครับคือจริงๆแล้วเนี่ยลอดช่องเป็นอาหารทิพย์ของพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์
อ่า อืม
อืมทีนี้มีอยู่วันหนึ่งพระเจ้าเนี่ยก็อยากจะให้แบ่งปันอาหารทิพย์เนี้ยให้กับมนุษย์โลกด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดปรากฏตัวออกมาโต้งๆอย่างเงี้ยมาให้มนุษย์เห็นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็เลยต้องต้องคิดหาวิธีว่าจะทำยังไงใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยที่จะมอบให้มนุษย์โลกเนี้ย
จะแสดงตัวยังไง อืม
จะส่งผ่านยังไงพระเจ้าก็เลยคิดหาวิธีทางออกก็คือส่งมันลงมา
ส่งลอดช่องมานะ
ส่งลอดช่องลงมา ระหว่างโลกกับสวรรค์เนี่ย
อืม
มันจะมีช่องช่องหนึ่งที่ไปมาหาสู่กัน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใช่เอ
เป็นประตูเชื่อมอย่างเงี้ยเหรอหรือเป็นช่องเลย
อ ไม่เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบท่อน้ำเสีย
อ๋อไม่ใช่ช่องเสีย
คือปกติเอ่อถ้าเกิดท่อน้ำเสีย
เออ
คุณบ้านคุณมีชักโครกอยู่ใช่ไหม
อ่ามีชักโครก
พระเจ้าก็เทเทลอดช่องเนี้ยลงมาปึ๊บกดชักโครกปื๊ดเนี่ยลื่นลงมา
เออ เออ ของเสีย เป็นของเสียให้มนุษย์แดก
อ่า ลงมาข้างล่าง
<laughs> ให้มนุษย์แดก
เขาเขาก็เลยเรียกว่าลอดช่องลงมา
ลอดช่องอ๋อ
พอลงมาเสร็จปุ๊บมันดันไปตกอยู่ ในน้ำเว้ยไอ้ลอดช่องเนี้ยมันก็ไหลมาตามแม่น้ำในประเทศไทยมันก็เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนี่แหละ
คือชัวร์ละ
ชัวร์แล้วชัวร์แล้วเพราะว่าผมจะไปพูดที่อื่นไม่ได้แล้ว
อ่า
ไม่งั้นเหมือนเดี๋ยวมันจะไม่เข้าประเด็น
อ่าถูกต้อง
เวลามันผ่านที่ไหนเขาก็จะเรียกที่ตรงนั้นอะตามตามชื่อของลอดช่อง
ลอดช่องเนี่ยสมมติลงมาปุ๊บผ่านนี่มีชื่อเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าสมมุติผ่านเขา
อ่า
เขาก็เรียกว่าเขาช่องไง
เฮ้ยกาแฟ
ไม่ใช่จริงๆเขาลอกเลียนแบบนะจริงๆต้องเรียกว่าเรียกตรงนั้นนะว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นเอกตรงนั้นอ่ะไม่ใช่กาแฟแต่ต้องเป็นลอดช่อง
อ๋อ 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 ชื่อเขาว่าเขาช่องเนี่ยลอดช่องมาก่อน
อ่าลอดช่องมันผ่านมาก่อน
อ๋อก็เลยมีชื่อว่าเขาช่อง
อ่าเป็นอำเภอเขาช่องหรืออะไรก็ตามแหละ
อ่า
พอผ่านที่โคราชคุณคิดว่ามันไปโผล่ที่อำเภออะไรปากช่อง
ปากช่องอ่า
ปากช่อง
ปากช่อง
อ่า
ก็ไหลลงมาอีก
ไหลลงมาเรื่อยๆจนถึงวัดเจด
ชื่อดัง
อ่าโดยที่ไอ้ลอดช่องเนี้ยที่มันไหลมาเนี่ยมันมีอยู่แค่สามอันนะ
อ่า มีสามเม็ดอะเหรอ
มีสามมีสามมีสามอัน
มีสามอันเองเหรอ
มันไหลมาเรื่อยๆจนถึงวัดเจดคนเห็นไงเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะสีเขียวๆเหมือนมรกตเลย
เฮ้ยเออ
ไปเก็บมาจะไปเก็บมาทั้งสามอันเลยนะ
ใหญ่ไหมของจริงอะเอาแบบตั้งแต่กำเนิด
ก็ก็เท่าก็เท่าก็เท่าอันนี้แหละ
แต่ลองวันตามแม่น้ำ
เราไปแล้วนะ
<laughs> มันเห็นได้ไงวะ
คนเห็น มันไม่เคยมันไม่เคยเห็นสิ่งแปลกปลอมไงคนมันเห็นอุ้ย
อ๋อ คนเมื่อก่อนพายเรือไง
อะไรวะ เออเห็นไหมไปเก็บมาตอนแรกจะเก็บมาทั้งสามอัน
เออ ช้อนขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
อ่าช้อนขึ้นมาช้อนได้แค่อันเดียว
เฮ้ย
อีกสองอันเหมือนหนักมากไม่มันไม่มันไม่ได้เร็ว
มันมันเร็ว
คนยกขึ้นมาไม่ไหวมันหนักมากของแค่นี้มันหนักมาก
มันหนักมาก
เพราะว่าลอดช่องไม่ได้เลือกขึ้นให้ขึ้นที่นี่
มันหรือมึง หนักมาก
ลอดช่องไม่ได้เลือกสถานที่ขึ้นที่นี่
อ๋อ
ลอดช่องทั้งสามที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
เป็นของศักดิ์สิทธิ์เลือกเลือกต้องเลือกเลือกเฉพาะตามจุดอ่า
เป็นของศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้า อ่าเลือกที่ ก็ไปขึ้นที่วัดเจด
หนึ่งตัวละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
คนเขาก็เอาไปเพาะพันธุ์กันก็ปักลงไปบนดินแล้วก็รดน้ำจนมันแพร่พันธุ์แพร่พันธุ์แพร่พันธุ์ออกมา
อืม อืม
กลายเป็นลอดช่องเยอะๆจริงๆที่เรากินทุกวันนี้ ลอดช่องวัดเจดจึงมีชื่อดังที่สุดอ่า
รดน้ำมันนะ อ๋อก็คือลอดช่องที่เราเข้าใจมาโดยตลอดว่ามันมันบีบออกมาไม่ใช่
ไม่ใช่มันมันมันเป็นพืชชนิดหนึ่งมันเป็นพืชชนิดหนึ่งเสร็จแล้วทีนี้มันก็ไหลไปอีกไหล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 ไป
มันปลูกเป็นปลูกขึ้นมา เหลืออีกสองชิ้นไงอ่า
อ่าจนไปโผล่ที่สิงคโปร์
เฮ้ยไปไกลจังวะเมื่อกี้ปากช่องนี่มากันเจดไปสิงคโปร์ซะแล้ว
ระหว่างทางคือระหว่างทางที่มันผ่านมาเนี่ยไปตรงไปใต้ออกเอ่อมาเลอย่างเงี้ยคนเขาก็เห็นกันแต่ว่าเขายกขึ้นมาไม่ได้
อ่า เออ มันงงไงเฮ้ยอะไรวะมันไม่เลือกเรา
ลอดช่อง อิทธิฤทธิ์ลอดช่องไม่ได้เลือกที่ที่ตรงนั้น
เฮ้ยแล้วช่องมันไม่ได้เลือกเรานี่
ดันไปโผล่ที่สิงคโปร์คนที่สิงคโปร์หยิบขึ้นมาได้ปึ้ง
อย่าบอกนะ เฮ้ยไปลอดช่อง
หยิบลอดช่องขึ้นมาได้
เออ
ลอดช่องที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันมาจากโรงหนังสิงคโปร์อะไรไม่ใช่นะอันนี้คือประวัติที่แท้จริงของมัน
อันนี้คืออนุรักษ์นิยม
คนสิงคโปร์ใช่คนสิงคโปร์หยิบขึ้นมาได้
อันนี้ของจริง
ของจริงคนสิงคโปร์ก็ไปปลูกปั้ง
ปลูกเหมือนกัน
ปลูกเหมือนกัน
ปลูกเหมือนกันอีกรู้ได้ไง
แต่ด้วยดินดินมันคนละที่ดินมันคนละที่กับไทยดินสิงคโปร์เนี่ยมันทำให้ลอดช่องมันกลายเป็นเหมือนวุ้นๆหน่อยสุดท้ายคุณสงสัยไหมว่าไอ้ลอดช่องอันสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ มันไปไหนเออเนี่ยมันไปไหนกำลังจะถามถ้ามันไปสิงคโปร์แล้วอีกทิศหนึ่งก็ควรจะไปทางเดียวกันปะ
ไปโผล่ที่ไหนอ่า ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังเป็นข้อสงสัยที่ถกเถียงกันในวงวิชาการอยู่ว่า
อ๋อ
สถานที่ไหน
ที่ลอดช่องเนี่ยชิ้นที่สามเนี่ย
จะจะเลือกจะเลือกขึ้น
จะเลือกไปตก
ใช่ดังนั้นเวลาคุณไปตามแม่น้ำลำคลองอะไรก็ตามคุณพยายามสังเกต
ดูใช่ไหม
ว่า ในแม่น้ำในทะเลในมหาสมุทรเนี่ยเห็นลอดช่องไหมคุณลองยกขึ้นมา
ถ้ายกขึ้น
ถ้ายกขึ้นแสดงว่าลอดช่องได้เลือกคุณแล้ว
เฮ้ยแม่งยิ่งกว่าตำนานเอ็กซ์คาลิเบอร์อีก
เออ
อันนี้คือลอดช่องเลือก
อันนี้คือประวัติทั้งหมดที่มาของลอดช่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปลอดช่องวันนี้
อ่า อ่า
ประวัติลอดช่องวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ